ไม่ผิดนะครับ ถ้าคุณน่ะอยากจะตรวจสอบใครสักคนหนึ่ง อยากจะรู้ข้อมูลภายในองค์กรที่แท้จริงอย่างหนึ่งคุณไม่ผิดครับ แต่การที่คุณอยากรู้นั้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากการใส่ร้ายกันเนี่ยผมมองว่ามันไม่ถูกต้องและการที่คุณไม่มีข้อมูลอะไรเลยคุณแค่สันนิษฐานและสงสัยด้วยความอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างนั่นคือการใส่ร้ายนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาวันสองวันเนี่ยคดีเสื้อเกราะมาเริ่มเปิดเผยมาทำให้เรามีองค์ความรู้มากขึ้นนะครับผมอย่างแรกเลย ชุดกองทัพไทยเนี่ยเราเป็นเสื้อเกราะ3บวกๆนะครับแต่การที่กลุ่มทหารเนี่ยไปขอร้องให้คุณกันจอมพลังเนี่ยช่วยซื้อไอตัวแผ่นเกราะเซรามิกตัวนั้นนะครับที่เป็นคลาสระดับ4เนี่ย ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นเหตุผลที่เราต้องใช้ว่าหน้างานเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าคลาส4ดีกว่า3บวกๆไม่ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่กับนะภัยคุกคามนะครับอาวุธของฝั่งตรงข้ามด้วยเนื่องจากว่าชุดเกราะของกองทัพไทยที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเราเป็นเสื้อเกราะ3บวกๆนะครับซึ่งเป็นเกรดที่รองรับกระสุนนาโต้ซึ่งเป็นกระสุนสากลที่เราใช้อยู่อย่างเช่น 5.65 เป็นต้นไปนะครับความเร็วของกระสุนไม่เกิน 1,450 ฟุตต่อวินาทีนะครับซึ่ง มันก็กันได้แต่ภัยคุกคามหน้างานของกัมพูชานั้นเป็นกระสุน 7.65 ซึ่งเป็นกระสุนที่มีอานุภาพในความยิงที่รุนแรงกว่าและเป็นของจีนซึ่งมันอยู่นอกเหนือจากกลุ่มนาโต้เพราะนั้นโอกาสที่มีทหารเราได้รับบาดเจ็บก็มีสูงหน้างานเลยมีความต้องการเสื้อเกราะระดับ4เลยเขียนจดหมายไปถึงคุณกันนะครับผม ก็ขอความร่วมมือครับขอความช่วยเหลือครับกับกลุ่มที่พร้อมที่สุดผมว่ามันก็ไม่ผิดอะไรและการที่มันดูถูกทหารไทยว่าเฮ้ยเราไม่พร้อมผมมั่นใจครับว่าเราพร้อมแต่หน้างานหรือภัยคุกคามนั้นๆน่ะ มันเป็นอะไรที่ เรายังมีทรัพยากรไม่เพียงพอกับตรงนั้นนะครับ ต้องแยกแยะก่อนนะครับว่าหน้างานเหมาะสมกับอะไรนะครับเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีการเขียนจดหมายไปถึงคุณกัน เพื่อจะทำการเกี่ยวกับขอ การสนับสนุนและช่วยเหลือนะครับผมมองว่า มันเป็นน้ำใจของคนไทยอ่ะมันผิดอะไรอ่ะและการสั่งซื้อก็ถูกต้องด้วยเพราะว่าการไอ้เสื้อเกราะกันกระสุนเนี่ยอยู่ดีคุณไม่สามารถครอบครองได้นะครับเพราะว่าอันนี้คุณต้องขอจากกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยในการครอบครองครับซึ่งโรงงานที่คุณการซื้อมาก็เป็นผู้ผลิตที่มีมาตรฐานสูงและเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ผลิตคลาสระดับ4ได้นะครับก็เป็นแบบนี้ครับ ผมก็มองว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะคนไทยจะมีน้ำใจให้กันมันผิดเหรอครับ นั่นแหละประเด็นและการที่แบบคุณจะตรวจสอบอะไรใครก็แล้วแต่เนี่ย ทำไมครับว่า คุณต้องใส่ร้ายก่อน คุณต้องสร้างกระแสโจมตีหนัก ผมว่าผมอายประเทศเพื่อนบ้านด้วย เนี่ยคนไทยหลังจากหยุดยิงปุ๊บมาตีกันเองแล้วเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ผมว่า น่าอับอายนะครับผม และอีกเรื่องนึงที่เขาบอกว่าไอ้เรื่องงบประมาณทหารหายไปไหน 200,000 ล้าน แล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันหาย 200,000 ล้านครับ ทำไมคุณไม่ไปดูในงบประมาณทางทหารนะครับว่า งบประมาณที่เขาใช้จ่ายเนี่ยเป็นงบประมาณที่การวางแผนมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ แล้วเบิกจ่ายงบประมาณปีนี้ครับ และการที่คุณจะซื้อเสื้อเกราะชุดใหม่เนี่ยคุณต้องใช้งบประมาณปีอะไรครับ นั่นแหละครับประเด็น คือผมเลยบอกเฮ้ย บางทีอ่ะเราอ่ะต้องเอาใจที่อยู่ข้างประเทศให้มากที่สุด ใครผิดว่าไปตามผิด คุณหาข้อมูลก่อน คุณไปศึกษาก่อนว่าใครผิด และคุณไปเล่นงานคนนั้นดีกว่า อย่าเพิ่งไปกวาดเรียบ เพราะคนดีที่คุณไปกวาดหรือไปเหวี่ยงแหหาปัญหาเนี่ย คนที่เขาทำงานแล้วเขาท้อ ต้องมานั่งเคลียร์เอกสารมาทำนู่นทำนี่เนี่ย มันกลับกลายว่า เอาเฮ้ย กูทำดีแล้วกูโดนตรวจสอบนี่นะ มันก็เสียกำลังใจนะครับ ย้ำนะครับ การตรวจสอบไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่การที่คุณไป สร้างกระแสใส่ร้ายเพื่อเริ่มต้นการตรวจสอบผมว่ามันผิดอ่ะ มันเป็นการดิสเครดิตกันอะครับ มันทำร้ายกัน ซึ่งผมไม่เห็นด้วย แล้วผมอยากจะถามกับพรรคประชาชนครับ เมื่อไหร่จะเปิดเผยครับ ชื่อนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ เมื่อไหร่จะเปิดเผย ผมรออย่างนี้แหละ ผมรอตรงนี้เลยว่าเมื่อไหร่จะเปิดเผย เอาชัวร์ๆเลย เอาข้อมูลมางัดกัน สู้ศาล สู้คดีกันให้เป็นคดีไป ไม่ใช่ว่ามาใส่ร้ายกันอย่างเงี้ย นะครับ ผมว่า มันทุเรศอ่ะ มันทุเรศเกินไปสำหรับการเมืองแบบใหม่แบบเนี้ย มันไม่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ร้ายกันก่อน แล้วก็ คือใส่ร้ายก่อนอ่ะ เพื่อสร้างกระแสเงี้ย ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่เราไม่ควรทำกันแบบนี้ คนรุ่นใหม่ควรจะมีตรรกะความคิดของเหตุผล หาหลักฐานมาเลยว่าหลักฐานตัวไหนยังไง เข้าไปตรวจสอบ โดยเข้าไปการตรวจสอบเนี่ย ตรวจสอบแบบที่ไม่ได้ทำร้ายกันก่อนน่ะ เพราะคนที่เขาโดนทำร้ายก่อนเนี่ย มันไม่ทันแล้วครับ มองเขาคนที่มองเขาเป็นคนไม่ดีไปแล้วอะ แล้วพอมาตรวจสอบจริงกระแสก็หายไปแล้วอะ คนที่จะมาพูดแก้ต่างอะ มันไม่อยู่ในช่วงกระแสเขาจะแก้ต่างยังไงครับ นั่นแหละครับผม มีจรรยาบรรณของนักการเมืองด้วยฝากถึงพรรคประชาชนด้วยนะครับผม เราต้อง เป็นตัวอย่างที่ดีสินะครับ คนรุ่นใหม่คาดหวังกับคุณนี่ แต่การที่ทำทุกวันนี้มันเป็นการทำร้ายและเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่ผมเคยเจอมากับพรรคการเมืองปัจจุบัน เหนื่อยใจนะครับ นะ ผมก็รอการเปิดเผยรายชื่อนักการเมืองสแกมเมอร์ด้วยนะครับ เฮ้ยใจเย็นก่อนไอ้เรื่องเก่ามึงยังไม่เคลียร์เลยนะไอ้เรื่องที่เสื้อเกราะหรือเงินบริจาคต่างๆมึงยังไม่เคลียร์เลยนะ นี่มึงจะเอาเรื่องใหม่แล้วเหรอ ไอ้ที่อะไรที่แบบอะไร โกงโควต้าฉลากกินแบ่งรัฐบาลโกงเงินทหารผ่านศึกอะไรอย่างเงี้ยมึงมาอีกแล้วเหรอ มึงเคลียร์เรื่องเก่าก่อนแล้วถ้ามึงมีข้อมูลจริงมึงช่วยเปิดเผยรายชื่อดีว่าใครโกงโกงไปเท่าไหร่กูอยากรู้จริงๆเลยกูอยากรู้มาก ไม่ใช่มึงมาเอาเรื่องใหม่มาแฉอีกแล้วไอ้เหี้ยเรื่องเก่าไม่เคลียร์มึงเอาเรื่องใหม่มาอีกอ่ะเอาเข้าไปกูยอมใจจริงๆเลยว่ะแบบทำอย่างนี้ยอมจริงๆว่ะคือ นั้นถ้ามึงมีข้อมูลดีอ่ะช่วยเปิดเผยหน่อยไม่ต้องเอาเท่งหรอกเท่งเป็นนายกหรือเปล่าไม่รู้แต่คุณเป็นสสเนี่ยคุณเป็นฝ่ายค้านอ่ะ คุณมีกระบอกเสียงเยอะขนาดนี้คุณช่วยเปิดรายชื่อไม่ได้ไหมแค่เปิดรายชื่อมาแล้วมีหลักฐานมาเชื่อผมเหอะสังคมประชาชนเราก็ไม่ให้อภัยคนพวกนี้หรอกอะไรผิดว่าไปตามผิดแต่ขอหลักฐานและขอเอกสารมาผมเชื่อว่าศาลก็ต้องฟังประชาชนอาจจะเป็นฐานเสียงให้คุณได้และศาลก็สามารถตัดสินคดีได้ถ้าคุณมีหลักฐานไม่ใช่ว่ากันลอยๆอีกแล้วก็เลยบอกเลยว่าเรื่องเก่ายังไม่ทันหายเลยเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้ว สร้างกระแสอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
โตโต้ค่ะ ทำให้ฉันนึกถึงโซเคติสเลยค่ะ โตโต้ค่ะออกมาบอกว่าคนที่บริจาคยุทธภัณฑ์เสื้อเกราะให้กองทัพเนี่ยผิดทั้งคนให้แล้วก็คนรับแล้วสื่อก็เอาไปปั่นกันใหญ่เลยค่ะเรื่องนี้นะคะดิฉันอยากจะบอกว่า คุณโตโต้คะใครเขียนบทให้คุณคะหรือคุณโพสต์เอง จากเดิมนะคะเป็นม็อบกากากสถุนแล้วมาเป็น ผู้แทนราษฎรนี่ IQ สมองสติปัญญานี่ก็ยังจัดง่าวเหมือนเดิมนะคะยังไม่ได้มีความแบบ ฉลาดเฉลียวหรืออะไรเลยค่ะ ศาลเคยมีคำพิพากษาว่าการซื้อเสื้อเกราะเนี่ยผิดกฎหมายกรณีที่เป็นพลเรือนแล้วซื้อเสื้อเกราะแล้วเอาไปทำระยำตำบอนไปตีกับเจ้าหน้าที่แบบคุณโตโต้ล่ะค่ะ น่ะผิดกฎหมายยุทธภัณฑ์กันกระสุนอย่างนั้นนะใช่ผิดกฎหมายแต่พรบ2530ที่คุณโตโต้เนี่ยอ้างถึงเนี่ย มันครอบคลุมเฉพาะพลเรือน ครอบคลุมเฉพาะพลเรือนแต่ถ้าเกิดว่ามีทหารตำรวจมาเกี่ยวข้องเนี่ยพรบฉบับนี้ใช้ไม่ได้ ใครก็ตามที่ไปดูอุ้ยทนายความส้มบอกว่าแบบมีความผิดนะการซื้อยุทธภัณฑ์ใช่เขาบอกคุณไม่หมดไงถ้าคุณเอามาซื้อแล้วเอามาขายของออนไลน์อย่างเงี้ยอุ้ยเสื้อเกราะตัวนี้3ตัว 20,000อะไรแบบเนี้ยผิดแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเสื้อเกราะจากร้านที่ผลิตแล้วบริจาคให้กองทัพหรือบริจาคให้ตชด.ตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการ ป้องกันชีวิตเซฟชีวิตไม่ผิดกฎหมายเลย ฉันไปค้นข้อมูลมาแล้ว โอ้ถูกไอ้พวกนักการเมืองส้มหลอกได้ตั้งนานตั้งแต่อีช่อมาแล้ว แล้วก็อีใคร ไอ้นักการเมืองส้มที่ไปออกตามสื่อต่างๆอุ้ยซื้อเสื้อเกราะผิดอย่างงู้นอย่างนี้ฉันไปหาข้อมูลมาแล้วไม่ผิด โสเคติสนี่ไม่ชอบระบอบประชาธิปไตย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณขับเรือไม่เป็นแล้วคุณมาขับเรือเรือก็ล่มเหมือนกันคุณจะมาเป็นนักการเมืองแต่คุณแม่งโง่ต่ำตมเรื่องข้อกฎหมายแล้วมาปั่นป่วนให้ประชาชนเข้าใจผิดเนี่ย ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว มีคนบอกว่าไปแจ้งความปานเทพสิ ถ้ามึงแจ้งความปานเทพเนี่ยมึงเจอหลายดอกเลยนะอีโตโต้ กันนี่เขาไม่เอาเรื่องเอาราว มึงแจ้งความปานเทพดิไป มึงได้เจออาจจะได้เจอแบบข้อหาขายชาติด้วยนะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมเธออย่าลืมว่าประเทศเราเนี่ยมันยังมีเรื่องราวของกฎหมายการขายชาติขายแผ่นดินนะจ๊ะถ้าหากว่าเธอเนี่ย ไปขัดขวางช่วงที่เขากำลังรบอยู่หรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นอุปสรรคมีเป็นปัญหาเนี่ย เธออาจจะเจอข้อหาพวกนี้ก็ได้นะจ๊ะโตโต้เธออย่าลืมนะว่าเธอก็ยังมีคดี112อยู่ใช่ไหมจ๊ะ